E บวก R เท่ากับ O วันนี้พี่ต่ายไม่ได้มาสอนสมการเลขนะคะ แต่วันนี้อยากจะมาแนะนำสมการชีวิตค่ะว่า E บวก R เท่ากับ O มีความหมายอย่างไรค่ะ E นะคะก็หมายถึง Event หรือเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบเรานะคะ ส่วน R นะคะมีความหมายสองความหมายด้วยกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ R ตัวไหนนะคะ R ตัวที่หนึ่งก็คือ reaction หมายถึงว่าเวลาที่มีเหตุการณ์อะไรเข้ามา แล้วเราก็ reaction กับเหตุการณ์นั้นทันทีเลยนะคะ ซึ่ง reaction ตัวนี้ค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ reaction แบบไหนนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ สมมุติว่าเราเป็นคนที่มีความฝันนะคะ เราอยากจะเปิดร้านทำผม เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบทำผมใช่ไหมคะ แล้วเราก็คิดว่าฉันอยากจะมีร้านทำผมนี่แหละ เพื่อที่ว่าฉันจะได้ฝึกฝนฝีมือ แล้วปรากฏว่าเพื่อนๆหรือญาติๆของเราอะค่ะ ก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเปิดเลย อย่าเปิดเลย เปิดตอนนี้ก็มีแต่เจ๊ง แต่นี้แหละค่ะ ถ้าเราเลือกที่จะใช้คำว่า reaction ก็หมายความว่าเราก็อาจจะบอกกับตัวเองว่าเออจริงว่ะอย่าเปิดเลยอะเพราะทุกคนบอกว่าเปิดตอนนี้ก็เจ๊ง นั้นเรายังไม่เก่งเรายังไม่ดี นั้นก็อย่าเพิ่งเปิด หรือเราอาจจะมี reaction ที่โกรธเพื่อนไปเลย โกรธญาติเราไปเลยที่มาดูถูกเรา อันนี้คือตัวอย่างของคำว่า reaction นะคะ ส่วน R ตัวที่สองอะค่ะ ก็คือ response หมายความว่าเรารับผิดชอบต่อการตัดสินใจของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เราจะไม่ได้โทษสถานการณ์ จะไม่ได้โทษคนอื่น แต่เราตัดสินใจที่จะเลือกทางเดินของเรานะคะ เราเรียกตัวนี้ว่า response คือความรับผิดชอบของเรา แต่ถ้าเราใช้ R ที่เป็น reaction อย่างตอนแรกนะคะ เราอะค่ะจะถูกจะเหมือนแบบว่าเป็นเหยื่อ คือว่าเราเอาชีวิตของเราเนี่ยไปฝากไว้กับคนอื่น ใครพูดยังไงมาเราก็เชื่อเขา เราก็ทำตัวเหมือนเราเป็นเหยื่อ ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจเอง อันนี้นะคะที่ที่เป็น R reaction แต่ถ้า response เนี่ยก็คือเราเชื่อว่าชีวิตของเราอะเราเลือกได้ และเราก็สามารถที่จะรับมือกับมันได้ ถึงแม้ว่ามันจะเกิดความผิดพลาดยังไง เราก็ไม่โทษคนอื่น แต่เราก็ยอมรับความจริงแล้วเราก็จะพัฒนาต่อไป ดังนั้น R เนี่ยมีสองแบบนะคะ R ที่เป็น reaction กับ R ที่เป็น response และเมื่อเราเลือกที่จะเป็น reaction หรือ response แล้วผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่สอดคล้องกับตัว R ที่เราเลือก ดังนั้นถ้าเราเลือกที่จะเป็นเหยื่อ ผลลัพธ์เราก็คือเราอาจจะไม่มีความสุขตรงที่ว่าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการ ดังนั้นตัว O เนี่ยค่ะผลลัพธ์จะเป็นแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับ R ว่าเราจะเลือก R แบบไหนนะคะ วันนี้พี่ต่ายก็เลยอยากจะมาฝากไว้นะคะ ว่าชีวิตของคนเราอะค่ะ เรามีเหตุการณ์ต่างๆเข้ามามากมาย แต่เราสามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าเราจะเลือกเป็นเหยื่อ หรือเราจะเลือกที่จะเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเราเอง ถ้าเราเลือก reaction ชีวิตของเราก็อาจจะไม่ได้ตามอย่างที่เราต้องการ แต่ถ้าเราเลือกที่จะ response ใช้คำว่า response เนี่ยก็คือเรารับผิดชอบต่อชีวิตของเราเอง ดังนั้นนะคะชีวิตของเราอะค่ะก็จะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสามารถควบคุมได้ เราสามารถที่จะดำเนินตามความฝันของเราได้ และเราก็รับผิดชอบของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราจะไม่ได้โทษสถานการณ์ โทษเหตุการณ์หรือโทษคนอื่น พี่ต่ายก็เลยอยากจะฝากคลิปนี้ไว้กับทุกๆคนเลยนะคะว่าในชีวิตของคุณตอนนี้นะคะ E บวก R เท่ากับ O อะค่ะ คุณกำลังเลือก R ตัวไหนคะ R ที่เป็นเหยื่อหรือ R ที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ลองเลือกดูค่ะว่าคุณจะใช้สมการชีวิตของคุณอย่างไรกันนะคะ และอย่าลืมติดตามพี่ต่ายนะคะในทุกช่องทางเลยนะคะ เพื่อที่เราจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วก็คลิปที่ดีๆมาให้กำลังใจกันและกันค่ะ